ประชาชนจำนวนมากพากันไปซื้อของตามร้านขายยาในกรุงปักกิ่ง หลังจากทางการจีนเริ่มผ่อนคลายมาตรการโควิด-19 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สินค้าซึ่งเป็นที่ต้องการได้แก่ยาแก้ปวดลดไข้ ยาแก้หวัดชุดตรวจโควิด นอกเหนือจากยาแล้วผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงอย่างเลมอนหรือพีชกระป๋อง รวมทั้งน้ำอิเล็กโทรไลต์ที่ใช้ฆ่าเชื้อตามพื้นผิวต่างๆ ก็ได้รับความนิยมเช่นกัน เภสัชกรระบุว่าตอนนี้ขาดแคลนยาแก้ไข้ เพราะสั่งของไปแล้วมาส่งไม่ได้ จึงต้องใช้มาตรการจำกัดการซื้อให้ลูกค้าซื้อได้แค่คนละกล่องเพื่อเลี่ยงการกักตุน หลังจากคนจำนวนมากเร่งกักตุนยาต่างๆ เพื่อเตรียมรับมือกับการแพร่ระบาดที่คาดว่าจะรุนแรงขึ้นอย่างมากในเร็ววันนี้ ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้เภสัชกรยังพยายามจะจำกัดยาเอาไว้สำหรับผู้ที่จำเป็น เนื่องจากผู้ติดเชื้อหลายคนเลือกมาซื้อยาแทนการไปโรงพยาบาลที่ระยะหลังคนไข้ล้นโรงพยาบาล ขณะที่คลินิกในกรุงปักกิ่งมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง มีรายงานว่าโรงพยาบาลหลายแห่งตามเมืองใหญ่ เริ่มประสบปัญหาคนไข้ล้นโรงพยาบาล ส่วนหนึ่งเป็นเพราะผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ขณะที่อีกปัญหาหนึ่งคือบุคลากรทางการแพทย์เองทยอยติดเชื้อเป็นจำนวนมากเช่นกัน โรงพยาบาลหลายแห่งปรับตัวรับสถานการณ์ ด้วยการเปิดให้ผู้ป่วยจองคิวผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อเลือกเวลาที่ว่างและสะดวก ทำให้ไม่ต้องเสียเวลารอคิวนานจนเพิ่มความเสี่ยงในการแพร่เชื้อในโรงพยาบาล และเพื่อรับมือกับผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้น ทางการจีนเดินหน้าเปิดคลินิกตามโรงพยาบาลใหญ่ เพิ่มขึ้น 14,000 แห่ง และตามศูนย์สุขภาพชุมชนอีกกว่า 33,000 แห่ง และปรับระบบการเข้ารับการรักษาตามคลินิกให้ง่ายมากขึ้น คลินิกในลักษณะนี้ตั้งขึ้นครั้งแรก ในช่วงที่จีนเผชิญกับการระบาดของโรคซาร์ทำให้โรงพยาบาลต่างๆตั้งคลินิกขึ้นแยกต่างหาก เพื่อกันการแพร่เชื้อจากคนที่เป็นไข้ไปสู่ผู้ป่วยอื่นๆ นอกจากนี้สื่อของทางการจีนรายงานว่าจำนวนสายที่โทรเข้าสายด่วนสุขภาพ เพื่อสอบถามข้อมูลและขอความช่วยเหลือ เพิ่มขึ้นถึง 6 เท่า ในขณะที่คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจีน สั่งลดระดับการรายงานสถานการณ์โควิด-19 เพื่อให้สอดคล้องกับการตรวจหาเชื้อที่ลดลง นับตั้งแต่รัฐบาลผ่อนคลายมาตรการ และสถานที่ส่วนใหญ่ไม่บังคับดูผลตรวจเชื้ออีกต่อไป โดยประกาศของหน่วยงานดังกล่าวระบุว่า จะไม่มีการประกาศตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการ เพราะขณะนี้ไม่สามารถสะท้อนตัวเลขที่แม่นยำได้อีกต่อไป ด้านสำนักข่าวซินหัวของทางการจีนรายงานว่าตามโรงพยาบาลในปักกิ่งมีผู้ป่วยวิกฤตและผู้ป่วยหนัก 50 คน ส่วนมากมีปัญหาสุขภาพอยู่ก่อนหน้าแล้ว แม้ทั่วโลกจะประเมินว่าสถานการณ์โควิด -19 ในจีนจะเลวร้ายลงอย่างหนัก หลังจีนผ่อนคลายมาตรการโควิดเป็นศูนย์ แต่ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญจากองค์การอนามัยโลกมองว่าการระบาดอย่างรุนแรงเริ่มขึ้นตั้งแต่ก่อนหน้าที่รัฐบาลจีนจะตัดสินใจผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 ด้วยซ้ำ นอกจากนี้ทางการจีนเปิดเผยว่าได้เริ่มการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่ 2 ให้กับประชาชนบางกลุ่ม ซึ่งได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มแรกไปแล้วอย่างน้อย 6 เดือน กลุ่มดังกล่าวประกอบไปด้วยกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อ ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปที่มีปัญหาสุขภาพ และกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ ซึ่งตามประกาศของหน่วยงานด้านการป้องกันและควบคุมโรคของจีน วัคซีนใดๆที่ได้รับการรับรองให้จำหน่าย หรือใช้เป็นการฉุกเฉิน สามารถนำมาฉีดเป็นวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่ 2 ได้ทั้งสิ้น ขณะที่หลายหน่วยงานในจีนรายงานแนวโน้มการเดินทางที่เพิ่มขึ้น ทั้งการซื้อตั๋วเครื่องบินในประเทศที่เพิ่มขึ้นมากกว่า 160% รวมถึงการคาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจที่จะกลับมาฟื้นตัว ล่าสุดมีบางเมืองได้ออกคูปองกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย เช่นกวางโจวที่แจกคูปองมูลค่ารวมกว่า 30 ล้านหยวน สำหรับให้ประชาชนซื้อสินค้าอาหารและที่พัก รวมทั้งเป็นส่วนลดตามห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารและธุรกิจอื่นๆ การผ่อนคลายมาตรการควบคุมการระบาดของจีนเป็นไปอย่างเงียบๆ โดยไม่มีการเอ่ยถึงมาตรการโควิดเป็นศูนย์
我在回信中
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้สีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนยืนยันมาโดยตลอดว่าจะไม่ผ่อนปลนให้กับการระบาด แต่หลังจากเผชิญกับการประท้วงครั้งใหญ่ของประชาชนที่ไม่พอใจการบังคับใช้มาตรการที่เข้มงวดมากเกินไปทำให้หลายฝ่ายมองว่าการที่ทางการจีนผ่อนคลายมาตรการแบบนี้ เพราะเป็นการช่วยหาทางลงให้กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เพื่อไม่ให้ผู้นำจีนนั้นต้องเสียหน้ามากไปกว่านี้